อีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมา เล่น Dragon City เหมือนเดิม นะครับอ้าวให้ขุดทำไมอ่ะเงินฉันไม่พอนะยะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Dragon City กันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเอาไข่ก่อนนะฮะ โอ้โห โอเคซึ่งเราจะมาอัพตัวนี้กันนะครับเพื่อให้มัน ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ1 ปีเอง โอ้โหหมดเลย ไหนหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหเดี๋ยว ฉันอยากดูหน้าตาแกครับ แต่ฉันไม่ให้ดูหรอกนะ โอ้โหต้องเสื้อนี้ให้หมดเลยใช่ไหม จะได้ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเกลียดไอ้นี่เลย ลองใช้ดินเนี่ย โอ้800เอง ต้องธรรมดา มันมีพลังตั้งเยอะนู่นนี่ นี่ โอเค โอ้โห8 ปีใครจะไปสู้ไหวล่ะครับ ไฟกับดิน ดินกับน้ำลองดูแล้วกันนะครับ อีสัตว์ มึงต้องเจอไฟของฉัน นี่นี่นี่แน่ เออ ตายเลย โอ้โหตัวน่ารักมากไม่ใช่แล้ว1,500บ้านพ้องติด โอ้ยไข่คนน่ารักอ่ะ อุ้ยอยากเห็นไข่หน้าตามัน โอ้ว้าว อัพตัวนี้เลยเราอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเดี๋ยวตอนก่อนที่จะต่อสู้เนี่ย ตัวไหนแพ้นะ นี่เลย เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะสู้ได้ปะ อ้าวมันเอาก่อนนี่มา เย้ ชุบ 1,200โอ้ยจะตายแล้ว คือว่ามันใช้ไอเทพนะ อุ้ยอย่าตายอย่าตายโอ้โห ลดทีละพันนู่นเนี่ย อ่ะมึงเจอนี้ก่อนแล้วกัน ตายละ ก่อยละโอ้ยอันนี้ตายละ มา ต่อไปมึงต้องเจอแสงกับกูเลยละ ยังใช้แสงไม่ได้ ตายละ ยังใช้แสงไม่ได้นะครับ โอ้ my god โอ้โหตัวเก่งทั้งนั้นเลยนะเธอ คือว่าฉันต้องแพ้ตลอดเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปสู้อันนี้กันนะครับ อันนี้ตะปู อันนี้ต้องเจอกับ อายุ5 ปี ส่วนอันนี้เหรอไม่น้ำกับไฟไม่เอา ต้องเจอไฟ อันไหนไฟล่ะ อันนี้ต้องเจอแสงเลย ไหนใครได้ก่อน โอ้ยนี่อีกแล้ว คือโคตรเกลียดมันเลย มา ไฟเนาะ นี่ โสม อ๋ออีนี่ต้องตาย เดี๋ยวมึงต้องเจอแสงกูหน่อยแล้วอีนี่ ไฟแม่ง ตุ้ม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  โอ๊ย ตาปู โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย เอาไฟแล้วกันนะมันเป็นธาตุหิมะ เย้ ชนะแล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะอัพไอตัวเลก่อนนะครับวันไหนที่อายุ5 ปีแล้ว ที่เราต้องทำ อัพตัวนี้ให้เกมด้วย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าของฟรีมันมีอะไรบ้าง Let's go. กดแล้วเนาะ มา ใบไม้กับไฟกับแสงน้ำกับ น้ำแข็ง อันนี้ถ้ามันมีแสง ไอ้น้ำเลยเกิน จะได้ไหมเนี่ย อุ้ยตายละ ตายแล้วเธอ อีกนิดเดียวเองจ้า อีกนิดเดียวโอ้ยตายจอย อีกนิดเดียว ต้องเจอละนี่ไง ไฟ นี่ อุ๊ย น้ำกับแสง เอื้อ ไฟแล้วกันนะ ฉันชนะแล้วเว้ย ถ้าแสงกับไฟ อันนี้เจ้ายักษ์สุดเลย ต้องย้าย โอเคไปสู้กันเลยนี่ คือขอโทษนะครับที่ไม่ได้พูด 48 โอ้ย ไฟดินตะปูใบหิมะใบ อันนี้ ตรงนี้นี่ต้องไฟเลยเนี่ย อายุ4 ปี แสง อันนี้อะไรเนี่ย ใบไม้ตะปูเหรอ ส่วนอันนี้ดิน กับไฟเราต้องใช้น้ำนี่ โอ้ โอ้ยตายละโอ้ยตายแล้ว นี่แกตายแล้วล่ะ อ้าว ไม่ตาย อีนี่ อีกนิดเดียวเอง อีกไอ้นี่แล้วกัน ฮึบ โอ้ ตายละ ไม่เป็นไรเลย ตายละ อีกตัวเดียวเท่านั้น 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 เธอต้องเจอ หมัดธรรมดาไปก่อนนะ โอ้ยเสียไปตั้งเยอะอีบ้า88เลือดอะโอ้โห เอือ ตายแล้ว คือเราต้องอัพแล้ว ย้ายก่อนย้ายมาอยู่ตรงกลาง ก็ อย่าขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอ้ยพูดผิดด้วยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอ๋อบ๊ายบายแต่ละตะเจ้าบ๊ายบาย